สวัสดีครับวันนี้นะครับแม่หญิงกับน้องภูมินะครับก็จะมา DIY นะครับทำตัวหนอนจากกระดาษทิชชู่ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วอุปกรณ์ก็มีเป็นอะไรครับ
สี
ก็จะมีเป็นสีนะครับ
นี่จะเป็น
สีเมจิก
เป็นสีเมจิกนะครับแล้วก็มีตะเกียบ
เกียบ
แล้วก็มีทิช
เกียร์
ทิชชู่ก็
ชู่
ก็น้ำ
มีน้ำ
แล้วก็มีน้ำอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มได้เลยเริ่มจากอะไรก่อน
นี้ก่อน
นี่ไงดึงทิชชู่ออกมา
กูเอาสีส้ม
เอาสีส้มนะ
ได้
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเอากระดาษทิชชู่มาวางใช่ไหมแล้วก็เขียนเลย
ใช่ เขียนเส้นให้เต็มแผ่น
น้องภูมิเลือกสีเขียวโอ้ตอนนี้
ใช่ เขียนยาวๆแบบแม่นะ
โดนเสื้อไปแล้ว <laughs> ระวังปากกาไปโดนเสื้อนะครับเขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
ค่อยๆครับ
น้องภูมิลองเขียนเลยลองเขียนเลย
ทีนี้ก็กลัว
เต็มแล้วแล้วก็มีตา
มีตากับปากด้วย
กับปากของหนอน
โอเคตอนนี้เด็กๆที่จะทดลองทำตามนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงอย่างตอนนี้น้องภูมิก็สีเปื้อนเสื้อไปแล้วนี่นะฮะ ขำ
ก็จะได้แบบนี้
ได้แบบนี้
หมุนนี่ทิชชู่
นี่แล้วก็หมุนแบบนี้แบบนี้
นี่
ตอนนี้น้องภูมิก็กำลังพยายามอยู่แต่ว่าทำไม่ได้นะฮะลองดิลองขีดยาวๆขีดยาวๆโอ้โหปวดหัวเลยครับทำไม่ได้ครับ
ดูมือดูมือ
มือเลอะหมดแล้ว ดูของแม่หญิงดีกว่าให้น้องภูมิลองทำไป
ก็จะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็
ประมาณนี้
ย่นมัน
แล้วก็ใส่ตะเกียบแล้วก็ย่นใช่ไหม
ใช่
ย่นออกมาแบบนี้
นี
อ๋อ่
หนู
แล้วจะออกเป็นยังไง
ทำหน้าแล้ว
น้องภูมิได้แล้วแต่เส้นไม่ตรงเท่าไหร่นะแบบนี้แล้วก็ดึงออกใช่ไหม
ออกใช่
ตอนนี้ได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ประมาณนี้
ไหนตามันกับปากมันไปไหนหรอ
มันอยู่ในนี้ไง
โอเค
เราจะเห็นตอนที่เราหยดน้ำ
นี่นะน้องภูมินี่ปวดหัวยังไม่ได้นะน้องภูมิยังทำไม่ได้นะเดี๋ยวดูแม่หญิงทำก่อน
พร้อมยัง
พอเป็นอย่างนี้เราตักน้ำมาใช่ไหม
ใช่ตักน้ำมา
เราก็หยด
นี
อุ้ย่นี่
มันก็จะยืดตัวแบบนี้
เอ้ยมันยืดแล้วมันยืดแล้วนี่โอ้โห
ขอชิมใหม่ด้วยเปล่า
โอ้โห
ก็จะประมาณนี้แหละ
เลี้ยง
มันก็จะกลายเป็นแบบตัวหนอนที่ยืดขึ้นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองทำไปหลายอันแล้วเรามาทดลองกันแบบทีเดียวเลย ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทดลองกันทีเดียว4ตัวเลยให้น้องภูมิเป็นคนหยดน้ำแล้วกันค่อยๆเอาทีละตัวนะสีเขียวก่อนเลยอ่ะสีเขียวอ๋อ
เอาตัวสีอะไร น
ยืดแล้วยืดแล้วยืดแล้วสีส้มเอ้ยโอ้ยตัวนี้แบบยืดเยอะเลยอ่ะเอ้ย
ี่ ส้ม เฮ้ย เฮ้ย กลัว
ดำ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
น้ำตา
อุ้ยภูมิ
เฮ้ ย เฮ้ยมันยืดได้อ่ะเอ้ยตัวนี้อ่ะโอเคเฮ้ยพอมันโดนน้ำแล้วมันสวยหมดเลยนะเป็นสีมันจะชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองกันอีกสักรอบนึงยังตอนนี้ทำไว้หลายตัวนะ
อุ้ยน่ากลัวมากเลยเนี่ย พอแล้วพอแล้ว
สำหรับเด็กๆที่ดูอยู่นะครับก็ไปลองทดลองกันได้นะอุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะลองกันอีกรอบนะเป็นรอบสุดท้ายนะครับอันนี้เราทำไว้4ตัวนะครับคราวนี้นะครับมีแบบ2สีด้วยนะน้องภูมิเริ่มเลยครับผม
ตาด้วย
มีหน้าด้วยมีตามีปาก เฮ้ยเฮ้ยหนอนดิ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่
อยากกินน้ำหรือเปล่า
อยากกินน้ำหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปโดนตัวนี้แล้วมันดิ้นเลยเนี่ยตัวต่อไปเอ้ย
ภูมิ
เหมือนคล้ายๆตัวหนอนอะไรหนอนอะไรที่เราไปเจอที่บ้านเอานึกเอาหนอนแก้วตอนนี้หนอนเรา4ตัวก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับ
สองแก้ว
DIY ของน้องภูมินะครับก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับเอ้าทำไมมันไปรวมกันอย่างนั้นนะมือเลอะแล้วมั้ง ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีการทดลองอะไรอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บา
บา
ย
ย